สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสาน เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นวันที่สองของ การมาดูน้ำที่นาโคกนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพอ โอ้ย <laughs> เฮ้ย สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับหนุ่มคนใต้หัวใจอีสาน เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นวันที่สองของการเฝ้าระวังน้ำท่วมนาโคกนะครับ ซึ่ง เมื่อตอนเช้าฝนตกหนักอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ผลก็คือตอนนี้ สาลูกที่ได้น้ำไปไม่ถึง ไม่ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับสาลูกหนึ่ง นะครับลูกลูกแรกนะครับแล้วก็ นี่คือน้ำมัน น้ำมันเอ่อ ขอบคันแทที่ผมวางระดับน้ำเอาไว้นะครับ ตอนนี้น้ำเอ่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ น้ำกำลังไหลเข้าสระนะครับอีกสักพักหนึ่งไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินวันนี้แหละครับสระก็คงจะเต็มนะครับแล้ว พอสระเต็มแล้วตรงไหนาตรงนี้นะครับมันก็จะ น้ำมันก็จะล้นนะครับแล้วก็ ข้ามไปเรื่อยๆนะครับข้ามไปเรื่อยๆแล้ว สุดท้ายแล้วก็จะไปลงที่ตรงแปลงโคกหนองนา นะครับซึ่งจะเป็น จุดสุดท้ายนะครับหลังจากนั้นเมื่อมันเอ่อเต็ม แปลงของผมแล้วมันก็จะเอ่อข้ามไปยังแปลงที่อยู่ทางใต้ต่อไปนะครับซึ่งตอนนี้ คิดว่าไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งครับน่าจะ น่าจะน่าจะท่วมหมดนะครับ เมื่อวานผมก็มาได้ตัดหญ้านะครับอันนี้คือที่ผมตัดเมื่อวานนะครับของเป็นอีก เป็นแปลงนาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็นแปลงนาฝั่งตะวันตกนะครับ ซึ่งก็ตัดหญ้าได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับชั่วโมงหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะเพราะว่าเร่งตัดนะครับเร่งตัดหนีฝนนะครับ มันก็ ตอนนี้ต้องเร่ง ตัดเพื่อแข่งกับน้ำนะครับ น้ำมันวิ่งจากมันจะข้ามจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้นะครับแล้วก็ข้ามไปเรื่อยๆนะครับข้ามไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นผมก็ลองเร่งตัด ให้ โอ้ย ดูมัน อืม สนุกเลย อืม ก็ ผมก็ต้องเร่งตัดนะครับ เพราะตอนนี้ เอ่อ ไห่ไห่ซอยที่สอง น้ำเริ่มน้ำเริ่มเข้าแล้วนะครับ นั้นวันนี้ผมต้องเร่งตัด ซอยต่อไปเลยนะครับถ้าไม่ตัดตอนนี้ พอน้ำข้าม น้ำข้ามคันแทมันจะตัดไม่ได้แล้วนะครับ นี่ครับวันนี้ผมต้องมาเร่งเร่งตัดฝั่งนี้นะครับ ต้องตัดฝั่งทางด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าด้านบนเป็นด้านรับน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยทยอยตัดฝั่งนี้ไปนะครับ เดี๋ยวต้องไปดู โอเคเดี๋ยวผมไปดูขออนุญาตไปดูตรงท่อระบายน้ำก่อนนะครับนี่ครับตอนนี้มา ดูท่อระบายน้ำฝั่งนี้นะครับ นาด้านบนนะครับด้านบนผมเขาก็ยังอุดท่ออยู่นะครับ ยังพยายาม กั้นน้ำไว้อยู่นะครับ ก็อุดท่อไว้เยอะมากครับอุดจนปิดปิดปากท่อเลยมั้งเนี่ยสงสัย ปิดปากท่อเลยนะครับ เพราะเขาจะเอาน้ำให้ล้น <laughs> ให้ให้ล้นนานะครับ ฝั่งนี้ก็เลยยังไม่มีน้ำไหลนะครับ ซึ่งหมายความว่า น้ำที่มันไหลอยู่ในไหนาตอนนี้เป็นน้ำที่ เป็นน้ำฝนที่ ได้จากพื้นที่ของผมเองนะครับทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้ ไม่ได้มาจากการระบายน้ำทิ้งนะครับหมายถึงฝั่งนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยคันแทเขาขาดนะครับน้ำก็เลยมาเต็มนะครับ แต่ฝั่งนี้นี่เขา ยังไม่ได้เปิดคันแทให้น้ำผ่านนะครับน้ำก็เลยยังไม่มานะครับแต่ถึงแม้ว่าน้ำไม่มาก็ได้น้ำฝนของ พื้นที่นะครับ ทำให้ น้ำตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับ น้ำเต็มหมดแล้ว ในสาก็เต็มนะครับในสาก็คงให้ได้น้ำฝนเหมือนกันนะครับ เต็มแล้วเหมือนกันนะครับรอร้อนอย่างเดียวนะครับ แนวโน้มน้ำท่วมแน่นอนนะครับถ้ามา ลักษณะนี้นะครับเพราะว่าฝนตกไปไม่ถึงอาทิตย์นะครับน้ำมาขนาดนี้ เพราะฉะนั้น ที่เหลืออีกหนึ่งเดือนนี่ น้ำท่วมแน่ๆครับ มันปีนี้ ตัดสินใจขุดโคกหนองนา เป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าขุดปุ๊บน้ำเต็มปั๊บเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ว่า เราจะจัดการน้ำบริหารจัดการน้ำและนำน้ำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างไร ในในปีถัดไปนะครับ นี่ครับเต็มหมดแล้วครับ น้ำท่วมเต็มหมดแล้ว นะครับ คือน้ำท่วมขึ้น ขอบคันแท้ที่ผมกั้นไว้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ท่อระบายน้ำก็ปิดหมดแล้วนะครับ ปิดจนไม่เหลือแล้ว นะครับ คือมัน มันท่วมท่อระบายน้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ที่มันเหลืออยู่ก็คือ มันเหลือตรง ตรงไอ้ตัวข้อต่อควบคุมระดับน้ำนะครับ ผมต่อข้อต่อข้องอไว้เพื่อควบคุมระดับน้ำไม่ให้ น้ำมัน ถ้าเกิดไม่สูงตามที่ผมกำหนดไว้มันจะไม่ไหลไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ น้ำไหลออกล้นเอ่อท่อควบคุมไปแล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ที่วันก่อนที่บอกว่าท่อมัน ท่อมันต่ำนะครับ ต่ำเพราะว่า ตรงนี้มันกว้างประมาณห้า ประมาณห้าเมตรนะครับ ตรงนี้ แล้วรถแมคโครขุดนะครับ แล้วสงสัยมันเหมือนกับว่าดินมันกดตรงกลางนะครับทำให้ท่อมันงอขึ้นนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ปลายท่องอขึ้นทั้งสองด้านเลย แล้ว มันก็เหมือนอาการตกตกท้องช้างครับ แล้วปลายมันเชิดขึ้นน้ำมันก็เลยไม่เข้านะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย พอน้ำมาเต็มนะครับ มันก็เลยเข้าโดย โดยธรรมชาติของมันเลยนะครับ เนี่ยครับสังเกตดูนะครับว่าท่อมัน ที่ปลายนะครับ มันจะสูงกว่าขอบนะครับ คือท่อมัน ท่อมันตกท้องช้างอยู่นะครับ เพราะนั้น เดี๋ยว รอบหน้าผมต้องแก้ท่อนี้นะครับ แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าเกิดมันมาในลักษณะอย่างนี้ก็ไม่จำเป็นต้องแก้ครับ เพราะยังไงก็ได้น้ำอยู่ดีนะครับ นี่ครับตอนนี้ น้ำลงมานะครับ ได้น้ำอยู่ดี สรุปก็คือไม่ต้องแก้แล้วครับ เหนื่อยผม <laughs> ทิ้งไว้เลยนี่ครับ อันนี้คือท่อที่น้ำน้ำเข้าครับ แปลงนี้ท่อจะเข้า ท่อน้ำเข้าจะเข้าที่ท้ายแปลงนะครับ ด้านต่ำที่สุดก่อนนะครับ แล้วค่อยๆดันขึ้นไปทางสูงนะครับ เพราะว่าผม ไม่รับน้ำจากนาไหนาของผู้ของคนอื่นเข้ามา ในแปลงโคกหนองนานะครับ ผมจะรับน้ำจากไหนาของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อป้องกันสารพิษเข้าโคกหนองนานะครับ เพราะฉะนั้นน้ำมันจะออกจากมันจะเข้า แปลงโคกหนองนาตรงจุดนี้แหละครับ จุดที่เป็นท้ายเขื่อนของผมนะครับ โอเค สรุปว่าคือน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ โอเคงั้นผมต้อง เร่งตัดหญ้านะครับ ตอนนี้รู้แล้วครับว่าน้ำ น้ำเหลือเฟือนะครับ ต่อไปก็เป็นงานบริหารจัดการน้ำแล้วก็ปรับพื้นที่ของ คันนาทองคำนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ตลิ่งพังนะครับ สรุปก็คือ น้ำเหลืออะไรครับ ปีนี้น้ำเหลือ นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตรีบตัดหญ้าให้ ทันน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำมาแล้วผมจะตัดหญ้าไม่ทันนะครับ ครับทุกคน ตอนนี้ผมตัดหญ้าคันแทไปสองชั่วโมงนะครับ น้ำมัน เครื่องตัดหญ้าหมดถังพอดีนะครับ แล้วก็เดินกลับมาดู นานะครับ ปรากฏว่า อีกฝั่งหนึ่งน้ำ น้ำเข้าไหนาแล้วนะครับ แล้วก็ กลับมาดูจุดเมื่อเช้านะครับ นี่ครับ ล้นแล้ว นะครับ มันล้นไหนาแล้วนะครับ แล้วก็ สระ ลูกนี้ก็ล้นแล้วนะครับ ล้นเรียบร้อยแล้วสระลูกนี้ผมตัดหญ้าไม่ทันแล้วนะครับเป็นปีที่สองนะครับ สองปีแล้วนะครับที่สระลูกนี้ไม่ได้ตัดหญ้าตกแต่งแฝกนะครับ ก็ ไม่ทันจริงๆนะครับน้ำมาเร็วมากนะครับนี่ครับ ฝนตกไปสองรอบเองนะครับแสดงว่า ด้านบนนี่น้ำเยอะมากนะครับที่กำลังไหลลงมานะครับ นั้นปีนี้นี่ที่คาดการเอาไว้ว่าน้ำจะท่วมท่วมแน่นอนนะครับดูแนวแล้ว ไม่น่าจะระบายทันนะครับ นี่ครับอย่างเมื่อกี้ตอนก่อนหน้านี้ทำคลิปไปนะครับ มันเพิ่งไหลลงเฉยๆนะครับไม่ได้ท่วมขนาดนี้นะครับแต่ตอนนี้ท่วมแล้วนะครับแล้วตรงนี้ที่ผมเดินผมเดินเมื่อเช้านะครับผมยังเดินได้อยู่นะครับตอนนี้น้ำมัน ไหล ข้ามคันแทนามาแล้วนะครับ โอเคครับก็มาให้ดูนะครับว่าน้ำมันเยอะจริงๆนะครับ ก็ ผมพยายามเร่งตัดหญ้าอยู่ครับตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสองไห่ก็เสร็จแล้วนะครับน่าจะทันกับน้ำที่มานะครับ